สวัสดีครับ เรียนพิณ สามนาทีนะครับ จากที่ห่างหายหรือไม่ได้เรียนกันมานะครับ หลายคนก็บอกว่าเมื่อไหร่อาจารย์จะลงคลิปสักทีอ่าวันนี้ เริ่มทำแล้วครับ เริ่มพอจะมีเวลา ว่างให้บ้างแล้วอ่าวันนี้มาพูดถึงเรื่องของสาวคอยอ้ายที่ทุกคนชื่นชอบ และก็ขอกันมาบอกว่าอาจารย์วีเมื่อไหร่จะลงสอนสักทีอ้าวเดี๋ยววันนี้เราเรียนสาวคอยอ้ายกันครับ วันนี้เอาท่อนหนึ่งไปก่อนนะครับ มาเริ่มกันที่บรรทัดที่หนึ่งเลยนะครับ ดูโน้ตด้านล่างตามไปเลยนะครับ บรรทัดที่หนึ่งครับ ลาโดเรมี ทำไมนะครับลาโดเรมี ต่อไปครับซอนเรมีโดลามี อ่าสังเกตบรรทัดที่สองจะคล้ายๆกันนะครับเป็นลาโดเรมีซอนเรมีโดเปลี่ยนแค่ลามีกับเป็นเลลานะครับซอนเรมีโดเลลาอ่านี่จะง่าย ลาโดเรมีเหมือนเดิมครับ <coughs> ซอนเรมีโดเลลา <coughs> ขออภัยครับ อ่ามาว่ากันใหม่สองบรรทัดเลยนะครับลาโดเรมี ซอนเรมีโดลามี ลาโดเรมี ซอนเรมีโดเลลา คราวนี้บรรทัดที่สามกับบรรทัดที่สี่เหมือนกันนะครับผมจะสอนแค่บรรทัดเดียวนะครับ อ่าซอนเป็นสายบนนะครับซอนลาโดเล เอาใหม่นะครับซอนลาโดเล มีโดเลมีโดเล อันนี้เหมือนกันเลยนะครับซอนลาโดเล มีโดเลมีโดเล ต่อไปครับ บรรทัดที่ห้ามีซอนมีอีกทีนะครับมีซอนมีเป็นสายหนึ่งมีซอนมีเลมีโดเล นะครับมีซอนมีเล โดเล มีโดมีเลโดลาซอน ลาเอาใหม่นะครับมีซอนมีเลมีโดเลมีโดมีเลโดลาซอนลา แล้วก็ ลาโดเลมีโดเล เอาใหม่นะครับลาโดเลมีโดเล มีโดมีเลโดลาซอนลา เอาใหม่นะครับบรรทัดสุดท้ายบรรทัดสุดท้ายลาโดเลมีโดเลมีโดมีเลโดลาซอนลา อ่าเดี๋ยวมาดีดพร้อมกันเลยนะครับอีกหนึ่งรอบวันนี้น่าจะเลยสามนาทีเป็นสี่นาทีกว่าๆอ่าไม่ว่ากันครับลาโดเลมี ซอนเลมีโดลามี ช้าๆครับลาโดเลมี ซอนเลมีโดเลลา ต่อไปครับซอนลาโดเล มีโดเลมีโดเล ตอบเหมือนกันครับซอนลาโดเล มีโดเลมีโดเล มีซอนมีเลมีโดเลมีโดมีเลโดลาซอนลาลาโดเลมีโดเลมีโดมีเลโดลาซอน วันนี้ฝากไว้ที่ท่อนหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในท่อนสองของสาวคอยอ้ายสวัสดีครับ